เช้านี้นะคะ ไม่รู้จะไลฟ์อะไร เปิดตู้หาคลิปปักตะกร้าดีกว่าเนาะ ดูซิจะปักอะไรได้บ้าง <laughs> อันนี้คือสี กับเครื่องเขียนเนาะ เครื่องเขียน เออ อันนี้ อันนี้ดีกว่า อันนี้เป็นดินสอที่ ช่วยให้เด็กจับนะ มันเป็นดินสอสามเหลี่ยมนะคะ มันมีหลายไซส์ด้วยนะ ยี่ห้อเดลีนะคะ ก็เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้ โอเคอยู่นะ ดีอยู่ มัน มัน มันจำง่ายด้วย มันไม่เหมือนใคร ไม่ค่อยมีใครใช้ ที่โรงเรียนเยลลี่ ห้องเยลลี่ไม่มีใครใช้เลย คือถ้าเป็นแท่งนี้เป็นของเยลลี่เลยอะ อ่ะ มันมีหลายไซส์ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆก็อาจจะใช้สามเหลี่ยมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ทำไมต้องเป็นดินสอสามเหลี่ยมนะ ก็คือมันจะช่วยแบบ โอ้ยนิ้วแตกน่าเกลียด ก็จะช่วยแบบจับแบบเนี้ย เออ มันจะเป็นสามอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ทำให้เด็กอย่างนี้ เออ เด็กมันจะจับไม่ได้ เพราะมันโดนเหลี่ยมเนาะ การจับดินสอที่ถูกต้องคือแบบนี้ ถ้าจับดินสอถูกค่ะ เด็กๆก็จะเขียนได้นานไม่เมื่อยนะ อันนี้ เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้ มีอะไรอีก สี อันนี้สีอะคริลิก ใช้ยี่ห้อนี้เลยนะ ไคโซ อันนี้สีเมจิกค่ะ น้องเคยชอบมาก แล้วก็เพราะสีมันสดเนาะ สมัยเด็กๆช่วงปหนึ่งชอบมากสีเมจิก น่าจะมีแห้งไปเยอะแล้ว แล้วก็มีพวกทุกวันนี้จะใช้เป็นสีไม้ สีไม้ก็มีหลายยี่ห้อ เดี๋ยวจะขนไปบริจาคละ เพราะว่ามันเยอะเกิน ตอนนี้ใช้คอลีน เพราะว่าคนพบว่าคอลีนคือแบบลื่นนิ่มเนาะ อันนี้เป็นสีมาร์คเกอร์ มีอะไรอีก ไม่รู้ เยอะ <laughs> ตู้แรกผ่านไป ตู้สองเล่นของเล่น อันนี้ยังไม่เคยเล่นเลย อันนี้อ่ะ เออ เดี๋ยวต้องพาน้องเล่นละ มันเป็นเครื่องปั้นดินเผาอะค่ะ เดี๋ยวจะพาน้องเล่นละ อันนี้เป็นโดมิโน โดมิโนไม้ ใช้ได้อยู่นะ ก็เป็นเกมที่แก้เบื่อได้เรื่อยๆ นี่เป็นการ์ด อันนี้ เอ่อ แม่ของนัชชาให้แม่ต๊อกให้ อันนี้เป็นเกมแยกขยะ ไม่ค่อยได้เล่นเลยอะ โดมิโนมีสองอันเสย สงสัยต้องขายอันนึงแล้ว ดีไหม หรือว่าบริจาคดีกว่า บริจาคไปเลยดีกว่า อันนี้เป็นเกมฟุตบอล น้องชอบเหมือนกันนะ สนุกดี ช่วงหนึ่งก็มาดีดกันเล่น อันนี้เป็นที่ทำ ลูกโป่ง แต่ลูกโป่งหมดแล้ว อยากได้มากตอนเด็กๆ ก็ทำบ้านเละตุ้มเป๊ะไปหมด มีอะไรอีก อ๋อ มีดินเบาค่ะ อันนี้ดินเบา อันนี้เกม โอ้ อันนี้ก็นะ เดี๋ยวต้องพาน้องเล่นแล้ว อันนี้เป็นเกมคณิตศาสตร์ ซึ่งแม่ไม่เก่งไง น้องชอบ มันจะพังไหมเนี่ย อืม นี่นี่ เดี๋ยวต้องพาน้องเล่นละ แม่รู้วิธีเล่นละ เดี๋ยวจะมารีวิวเนาะ น่าจะสนุกอยู่ โอเค นี่ได้หนึ่งเกมแล้วที่จะเล่น อันนี้เป็นปืนของใครไม่รู้ <laughs> ของหลานสักคนนึง ส่วนนี้เป็น อ่า คล้ายๆพลาสติกอะค่ะ ที่หยดลงไปในน้ำหรือเปล่า อ่าอ่า อะไรวะ เกมอะไรเนี่ย เยอะไปหมดลืมหมดละ เฮ้ย อันนี้ของ ป้าจิ๋มให้นะ <laughs> ชิบหายของเล่นเยอะมากน่ากลัว กล่องอะไรไม่กล้าเปิดเลยเอาไว้ก่อน อ้ออันนี้เป็น เป็นปั้นแล้วก็แข็ง ช่วงหนึ่งอยากได้มากของคุณคุณเองก็เลยไปซื้อให้มาแก้ขัดพอซื้อให้มาไม่อยากเล่นเลยชอบของฟรีว่างั้นอันนี้เป็นที่ปั่น ที่ปั่นน้ำผลไม้ของเล่น บองแปงค่ะ อันนี้เป็นพวกเกม เอ แมท Crossword ไหนยังไม่เคยแกะเลย มีอะไรอีก ส่วนใหญ่ก็เป็นตุ๊กตาเนาะเป็นของเล่นเอออันนี้เป็น ตุ๊กตากระดาษที่เคยทำอันนี้จะเป็นแบบวาดเองกล่องสุ่มอะไรเงี้ย เป็นแบบวาดเองนะไม่ใช่ปริ้น ส่วนนี้ค่ะนอนหลับสบายเป็นอดีตที่แสนที่จะรัก บริจาคก็ไม่ยอมบริจาคขายต่อก็ไม่ขายให้ใครก็ไม่ให้นะ <laughs> ก็คือโพนี่นะคะโพนี่เซตชอบมากแต่ก่อน ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่เห็นยังดูอยู่ส่วนนี้เป็นผลงานศิลปะของน้องที่เคยทำ มานะคะก็จะมีทั้งเป็นเฟรมผ้าแล้วก็ แล้วก็เป็นแบบกระดาษเนาะเต็มเลยเนี่ยกระดาษ นี่ผลงานน้องหมดเลยค่ะ ผลงานน้องหมดเลยอืม อะไรอีก หมดแล้ว เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้ตามของที่มีนะ <laughs> อันนี้นี่นี่นี่ลูกพี่เห็นต้องดีใจแน่เลยครูหนิงให้ตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่อนุบาลสาม จะทิ้งไม่ยอมทิ้ง ยังไม่หมดนี่ตุ๊กตาจากกล่องสุ่มนะคะมากมายได้เองซื้อเองบ้าง มีคนให้บ้างนะคะเต็มไปหมดอันนี้เป็นถ้วยที่เคยได้นะ กล่องจุ่มกล่องจุ่ม ยังมีอยู่แล้วก็เป็นพวกเครื่องครัวที่รกแสนจะรก อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ขายของ ส่วนอันนั้นบ้าน บ้านจำลองชอบมากแม่นะชอบจบแล้วค่ะหนังสือที่มีอยู่เล็กๆน้อยๆที่ไม่เคยอ่านเลย